สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวอ่า Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสี ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ นะครับผมนี่ครับอ่าก็จะเป็นมิติ ที่เปลี่ยนแปลงก็คือ รูปทรงนะฮะ แล้วก็สีนะฮะ คันนี้เป็นสีน้ำเงินเทานะครับ นี่ฮะมิติของรถผมว่ามันสวยขึ้นนะสวยขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่า อยู่ในหมู่บ้านนะฮะ มันมีข้อดีก็คือ ผมว่ามันประหยัด ประหยัดน้ำมันมากนะฮะตัวนี้ ประหยัดน้ำมันค่อนข้างดี แล้วก็ service service ก็ไม่แพงนะครับสำหรับผม เพื่อนๆก็ดูมิติรถไปนะครับผมก็จะเล่าถึง ข้อดีข้อเสีย นะฮะ ปี สองพันยี่สิบ เท่าที่ขับมานะครับตอนนี้ขับได้ เพิ่งออกวันที่สิบสิงหา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลนะเพิ่งออกวันที่สิบสิงหาวันนี้วันที่สิบสองนะครับ เอาไปเทสดูนะฮะ ร้อยกว่ากิโลนะครับ ไม่มีปัญหานะเสียงเครื่องก็ปกติยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับยังไม่ถึงพันกิโลนะครับ ก็ประมาณห้าร้อยโลก็จะไปเปลี่ยนออกแล้วนะฮะเพราะว่าเกียร์มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ น่าจะเป็นที่น้ำมันเครื่องที่มาจากโรงงานนะครับ ส่วน ข้อดีผมว่ามันมันดีเยอะเลยนะฮะดีเยอะเลย แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัว ท็อปสุดนะครับเป็นล้อแม็ก ส่วน ส่วนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดู ผมว่ามันมันทำมาใหม่นะฮะตัวนี้ ผมว่าสวยดีนะคล้ายๆอกล่างนะครับ อืม แล้วก็ นี่ฮะตัวท็อป มันจะเป็นสี พวกคอนโซลอย่างเงี้ยมันมันมันจะไม่เป็นสีดำอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสีที่เขาทำมาให้พิเศษนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ออกรถวันที่สิบ สิงหา วันนี้วันที่สิบสองนะครับ วิ่งไปหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับ เอารถไปวิ่งเทสดูนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาไหมนะฮะ ข้อเสียนะ มีข้อเดียวนะครับ ที่ผม ใช้ตอนนี้ก็คือมีข้อเดียวนะครับ รอดูท้ายคลิปนะฮะ ผมจะบอกข้อเสีย แล้วก็มีวิธีแก้นะครับ ว่าเราควรจะแก้ยังไงให้มันดีนะฮะ ในเรื่องส่วนของ ยางนะครับ ยางของ เอ่อ เนี่ยครับ V V Rubber หรือเปล่า V Rubber นะฮะ นุ่มนะฮะ ผมชอบ นุ่ม ขอบยางนุ่มนะฮะ นุ่มดีมากนะครับ ส่วนโช้คหน้าหลังก็ ผมว่าโช้คหน้าโอเคนะฮะ แต่ว่าโช้คหลัง เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ มันแอบกระด้างนิดนึง แต่ว่า มันก็ดีนะฮะ ไม่ได้แบบ กระด้างจนเกินไปนะครับ ถือว่าโอเค นะ อ่าอ่าไอเรื่องสีสีของล้อนะครับ เป็นสีคล้ายๆ สียิงทรายฮะ เป็น เป็นเม็ดเม็ดนะฮะ สีเป็นเม็ดเม็ด เนี่ยฮะ เป็นสากๆ เป็นเม็ดเม็ดโช้คหน้าก็เหมือนกันนะฮะ เป็นสากๆ เม็ดเม็ด มิติของตัวรถนะฮะ ผมว่าสวย ยังไม่ได้ป้ายทะเบียนเลยนะครับ ป้ายนี้ผมไปจองนะครับ จองเอานะเลือกเลือกป้ายเอาเองนะครับ ไม่ได้ให้ทางศูนย์เขา เลือกมาให้นะครับ กลัวมันกลัว กลัวป้ายจะไม่สวยนะฮะ ส่วน ไฟท้ายหลังนะครับ ที่เปลี่ยนมาใหม่ออกแบบดีไซน์มาใหม่นะฮะ ก็สวยดีนะฮะ สว่างครับ ผมเอาไปเทสมาแล้วตอนกลางคืน สว่างมากนะครับ ไฟหน้าก็ค่อนข้างที่จะสว่างมากเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเบรกนะฮะ สว่างนะครับ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นสตาร์ทมือนะครับ ทุก เอ่อ สตาร์ทมือ เบ้ากุญแจจะเป็นสีขาวนะครับ ไม่รู้ว่า สีสีน้ำเงินเทามันจะเป็นสีขาวแบบผมว่าสีขาวหมดทุกสีนะ มันจะไอตัวท็อปล้อแม็กอ่ะมันจะมีสีแดง แดง แดงขาว แดงดำนะฮะ แดงขาว แดงดำ แล้วก็น้ำเงินเทานะครับ สำหรับปี ยี่สิบ นะฮะ นี่นะครับ ก็ตัวนี้เป็นเป็น สตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเท้าก็มี แล้วก็จะเป็นดิสเบรกหน้า ข้างหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับ ดีไซน์สวย ส่วนข้างในนะครับ ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ไม่รู้ว่ารถเพื่อนๆเป็นเหมือน กันกับของผมหรือเปล่า ตรงเนี้ยฮะ ตรงเนี้ย นี่ มันเหมือนมันมันเหมือนมันเป็นรูโหว่ครับ มันต้องมีที่ปิดอะไรหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันเป็นที่วาง
ที่วางฝาถังหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่อง อ่า เรื่องน้ำมันนะครับ น้ำมัน นี่เลย เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่ นะครับ ผมใช้ เก้าห้า นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำมันหมดก็จะไปขยับไปเป็น อี ยี่ แล้ว เพราะว่าปกติก็ใช้แต่ อี ยี่ แล้วก็ อาร์ สิบห้า อาร์ สิบห้า นี่ อาจจะรีวิวอีกคลิปนึงนะครับ เพื่อนๆก็กดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะ ปี ปี สองพันสิบหก นะฮะ อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบหก ส่วนเบาะครับ ข้างในก็ใส่ของได้ พอประมาณนะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เยอะหรือว่า อะไรขนาดนั้นนะฮะ เรื่องของตัวเบาะนะครับ เนี่ยข้อเสียของมัน มันโยกนะครับ แต่ว่ามันไม่หลุดนะฮะ มันมีล็อก กิ๊บล็อกของมันอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่ามันโยกครับ โยกค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ เนี่ย กึกกักกึกกักเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปี สองพันยี่สิบ ที่ จะมีปัญหากัน ไม่รู้ว่ามีทุกคันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมไปดูมาแล้ว แล้วก็ไปถามที่ศูนย์มาแล้ว แล้วก็ไปเช็คมาแล้ว คันอื่นด้วยที่ผมไปเช็คดู คือ สังเกตดีๆครับ เนี่ยตรงเนี้ย คอรถนะฮะ มันเอียงนะครับ เอียงประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรนะครับ เวลาเราขับไปอ่ะ เหมือนมันจะแบบเอียงมาฝั่งเนี้ยเยอะนะฮะ ประมาณเนี้ยเนี่ย ประมาณเนี้ยครับ มันเอียงนะฮะ ผมไปถามในกลุ่มเพื่อนๆที่ขับเวฟด้วยกันแล้วก็ เขาบอกว่า เอียงนะครับ วิธีแก้นะฮะ วิธีแก้ วิธีแก้ก็ ถอด ตะกร้าออกนะครับ แล้วก็บังลมหน้านะฮะ ไฟลิ่งบังลมหน้าเนี่ยออก แล้วก็จะมีตัว คล้ายๆแบบตัวขัน เอ่อ เนี่ยขันคอรถนะครับ แล้วก็คลายมันออก แล้วก็ เช็คดูให้มันตรงนะฮะ แล้วก็ล็อกไว้นะฮะ ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่มีเวลาทำ น่าจะทำเองนะฮะ เพราะว่าให้ช่างทำก็กลัว กลัวมันจะ ไม่ดีเหมือนเราทำนะฮะ ส่วนตัวก็ทำเองนะฮะ แต่งเอง ก็ประมาณนี้ครับ บังโซ่ แล้วก็มีตัวอันนี้ให้นะฮะ ไม่รู้ว่าตัวเก่ามีหรือเปล่าฮะแต่ว่าตัวใหม่มีตัวล็อก เนี่ยตัวล็อก คล้ายๆว่าเอาขาตั้งคู่ลงแล้วก็เราก็ล็อก แล้วเวลาถ้าเราไม่ปลดล็อกตรงเนี้ยเนี่ย มันจะเอาอันนี้ขึ้นไม่ได้ครับมันมันจะทำให้ขยับรถไม่ได้ฮะ ก็ดีเป็นข้อดีนะอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากออก อยาก ถามเรื่องราคาเรื่องการดาวการผ่อนอะไรยังไงก็ ทักเฟซมาได้นะฮะ ทักเฟซมาได้ เราจะมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมเฟซผมเองนะครับ ทักมาสอบถามได้นะฮะ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับเวลา ก็บางคนที่ไม่รู้นะครับคนที่ดูแล้วก็แล้วไปนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เปิดไฟ ไม่เปิดสวิตช์รถก่อนเปิดปุ๊บ นี่ครับสีส้ม รอให้ดับก่อนแล้วค่อยกดสตาร์ทนะฮะ รอให้ดับก่อนนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะฮะอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่เราเปิดสวิตช์ปื๊ด ตัวนี้ดับปุ๊บ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ่มสตาร์ท เวลาเราสตาร์ทแล้วมันสตาร์ทไม่ติด อ่าที่ร้านเขาบอกว่า สตาร์ทเท้าอ่ะไม่ถ้าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องสตาร์ทนะครับเพราะว่ามันจะทำให้หัวฉีดดันน้ำมัน คล้ายๆว่าจะทำให้หัวฉีดไหม้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ ที่ร้านเขาบอกนะครับ ส่วนตัวก็ ถ้าตัวนี้สตาร์ทไม่ติด ก็จะใช้ขาสตาร์ทนะฮะเป็นตัวช่วยในการสตาร์ท แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ลองสตาร์ทนะ อ่า ติดแล้วนะครับ ต้องติดสิครับเพราะว่าเพิ่งออกมาได้สองสามวัน แล้วเราจะขับให้ดูนะครับว่ามิติเวลาเราขับมันสวยไหมนะฮะ